ก็สวัสดีครับมาเจอกับช่างตี๋หลักหกนะครับ วันนี้ก็อยู่สวนนะครับสวนที่บ้านเองครับ ก็ ดูป่านด้วยสิดูป่านด้วยดูหยาดดูดิ <laughs> ลากเลยไหมนะหนู นี่ ก็ตอนนี้เราก็มาลักสายฉีดยานะครับ นี่ สาย ก็อย่างนี้ครับสายฉีดยาเรา นี่ครับ <laughs> เฮ้ยช่างแมวคุมงานอยู่เลยครับดูครับดูช่างแมวคุมงานสิ <laughs> ช่างแมวคุมงาน <laughs> หมดแล้วเหรอ ฮะ <laughs> เนี่ยปลาโนดำอยู่ตรงนั้นนั่นน่ะปลาโนดำอยู่ด้วยครับ เนี่ยปลาโนทำอยู่ตรงนู้นนะปลาโนเนี่ย อันนี้มันเอาออกไม่ได้เนี่ย ถ้ามันเอาออกได้มันเจ๋งเลยครับ เนี่ย ทำไมช่างตี๋ไม่ค่อยลงคลิปเลยช่วงนี้คลิปมันไม่ค่อยมีครับเลยเดี๋ยวมาถ่ายให้พักๆให้หายครับช่วงนี้ ดู ต้นเนี้ยดูมันสวยดีมากเลยเนี่ยต้นเนี้ย ต้นอะไร FC คอมเมนต์มาได้นะ นี่ฝีมือจากตีล่าครับ ลองตบกล้องครับ อันนี้ก็เป็นบ่อนะครับ พี่น้อง ดูสับตกเลยพังเลยนะ <laughs> นั่นก็บ่อ แต่บ่อลูกนี้มันเป็นไงนะครับ พี่น้องกับพาไปดูบ่อลูกเนี้ย <laughs> สวยอ่ะ มาสวนยายแมวก็เป็นอย่างนี้ครับไล่สวยสวยเลย พี่น้อง นี่ครับก็ <laughs> ไม่ไลฟ์สดหรือเปล่าวันนี้ขี้เกียจเดี๋ยวไลฟ์เย็นๆก็ได้ เดี๋ยวไลฟ์ตอนเย็นกับไลฟ์นี่ <laughs> นี่ครับ ดูบ้านน้องรามครับเกือบเสร็จแล้ว <laughs> ช่างแมวครับ ช่างแมวหลักหกครับ <laughs> ก็สุดท้ายก็หมดพอดีครับ เดี๋ยวพาไปดูลุงพรครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ปลั๊กไฟใครไม่เคยเห็นก็ไหว้ซะ <laughs> ปิดเลยไหมยายแมว สวยเพิ่งถอยมาใหม่ เสร็จแล้วเย้ เสร็จจนได้ <laughs> เยี่ยม เยี่ยม <laughs> ย้อนแสง ไป เดี๋ยวพาไปดูลุงพรก่อน <laughs> ฮะ วู้ ไปดูลุงพรครับไปยกเครื่องมาเมื่อกี้ หนักก็หนัก FC ทุกคน <laughs> สวยอะอยากกินเนี่ย ไป สวัสดีครับลุงพร
ครับ
สบายดีไหมครับ
สบายดี
ครับ